ปึ๊บ สวัสดีครับ
พบกับด่านที่สองแล้วครับผม
เกมอะไรเกมอะไรเกมอะไร
ไม่รู้
<laughs>
เริ่ม
เกม Warface เออ
ครับ อือฮึ
ฮะแม่บอกว่าอะไรให้เลิกแล้วล่ะ ฮะ
อีกแล้วสัตว์
ใช่ไหม
อืม
แม่บอกตั้งแต่ตอนเย็นแล้วแต่ไม่เลิกใช่ไหม
คนกำลังนั่งกินมาม่าอยู่
โอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว ตอนนี้ frame rate วิ่งอยู่ที่38นะ ฉากโดนเป็นฉากที่ท้ามาก
อืม
มี sniper แบบโอ้โหแค่ sniper คนเดียวก็ฟินแล้ว
ฟินแล้ว
รู้เปล่า sniper คือคน เขาเรียกว่าอะไรวะคือคนคุมเกม
ฮะ
ถ้า sniper ตายแสดงว่า sniper กากไอสัตว์จำไว้
เมื่อกี้เกือบตาย
เดี๋ยวกูตายให้ดู <laughs> พี่จังไรใช่ไหม เนี่ยมันเหมือนเกมมันล็อกไว้ frame rate ไว้ที่30อัดปุ๊บอัดเล่นเกมปุ๊บไม่เกินสักที ตอนอยู่หน้าล็อบบี้แม่ง200กว่าเย็ดเค เฮ้ยเกิดกันยังเกิดกันยัง
อย่าลืมนะ
ลืมแล้ว
ส่งคลิปละ
เดี๋ยวแท็กไปในเฟซเวลาเสร็จแล้วอะ เวลาเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่แท็กไปในเฟซให้อะ
อืม
คลิปแล้วไม่ถึง10 นาทีน่าจะลงแป๊บเดียวแหละ
Multiple biotoxin incidents have been traced to this region.
เอา สาม คลิปเลยนะ
Blackwood is responsible.
เนาะ
เฮ้ยด่านบอสนี่หว่า
There can be no peace in the Balkans while Blackwood deliberately destabilizes it for profit.
ไม่ใช่ด่านนี้ไอ้ด่านรถถังไงนะ
อ๋อด่านป่าเหรอ
They must be stopped. We must cleanse the region of all Blackwood elements.
โอ้ย ยิงคอยิงลำบากที่ หาย
โอ้ยยิงจริงไม่ตาย
ตอนนี้ sniper ใส่ได้แค่ที่เสียงนะ แล้วใส่ scope ให้โอ้โหคือข้างใส่ scope ได้อย่างเย็นเค เดี๋ยวง้อ ด่านบอสเหรอวะเนี่ยเฮ้ยด่านบอสเหรอวะ
อ๋อแย่ง
ขวาเก็บขวาก่อนเก็บขวาก่อนคนนะ
Your mission is to eliminate as many hostile forces as possible.
ตาย โอ้ยใครวิ่งไม่ได้แล้ว
อย่าบัง บังทำไม
เดี๋ยวเก็บตัวคนฮะ ตาย คนอยู่ไหนวะ sniper อะ
อยู่บนหัว
เจอแล้วสองตัวเลย ตายไม่ตายแล้ววะตายแล้ว
กินมาม่า
กินอีกเหรอโอ้ยนัด
อ่ะ
ใจเย็นเล่นเกมให้เสร็จก่อนก็ได้ อีกด่านได้ไหมนัด อีกคลิปได้ไหมไหวป่ะ
โอ้ย พรุ่งนี้ต่อ
ไปกี่โมงกี่โมง
โอ้ตื่นมาปรึ๊ดเลยฮะ
กี่โมงเราตื่นกี่โมงหน่อยเนี่ย
โอ้ประมาณสัก5ได้มั้ง
มาอะไรนะอะไรนะ อ้าวกูล้มไอ้เหี้ย
เพื่อนเพื่อนอย่าตายเพื่อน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 
โอ้โหยิงให้ช็อตได้อะขนาดนอนยิงยังยิงได้เพื่อนมีคนช่วยกูก่อน คนนี้นี่หน้าตาหล่อๆคนนี้มีคนเดียวในโลก
ไหน ไอ้ตัด
เดี๋ยวนะบอกว่าเดี๋ยวกูไม่ช่วยแม่งเลยเฮีย
ยิงแม่งเลยยิงอัดหน้าเลย
เฮ้ยปารามานูปารามานูปารามานูไอ้เหี้ย ข้างบนมีคนล้มอีกแล้วเหี้ยขึ้นไปไหนวิ่งไปไหนวะ
อย่าบังอาจทำเพื่อนข้า
sniper ข้างหลังไอ้เหี้ยโอ้ย
กะยิงดี
โอ้โหยัดไป3 นัดกูตกใจเฮียโอ้ย
ตบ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 
บังปืนโอ้ยข้างบน บังกันจังวะ
หลังอ่ะหลังอ่ะหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้วโอเคสวย
พี่
ฮะ
พี่อยู่ไหนเดี๋ยวเพิ่มเลือดให้
โอเคเออว่ะนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่คนนี้คนนี้คนนี้
อ๋อเพิ่มเลือด
คนนี้คนที่ถือสไนนี่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ขวาที่พี่ขวาที่พี่ขวาที่พี่ พี่โอเคเต็มเต็ม
โอเคโอเคโอเค อ๋อเพิ่มเลือดไอ้เหี้ย
โอ้
ที่มันเสือกยิงมาวะ
Checkpoint.
โคตรเกลียด
Restoration and revival complete.
ไปครับไปครับมีคนกำลังเสริมมันเยอะแยะครับผมไม่ต้องกลัวครับ โอ้ กินมาม่าแป๊บ
กินอีกเหรอ ดันรถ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 เลยดันรถเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะสีแดงแดงอ่ะ
นั่นแหละไปก็ไปตรงนั้นไง เขามาให้เราไง ถ้าเกิดมีดแม่งปาได้เหมือนพีบีนะเจ๊เค
ไม่ตายด้วยนะ เออตายด้วย สู้ผมแมน
ข้อเก่า
มีเอาด้วยมีเอาด้วย ปกติไหมเนี่ยเปลืองกระสุนเนี่ย เออหลับ <laughs> โอ้โหไม่รอเลย อะไรแดงๆอ่ะ
ทางขวาเก็บก่อน โอ้โดนตบไอ้เหี้ย
โอ้กระเด็นเลย
ตบหัวตบหัวสองตัวเลยแหละใช่ก่อน
อะไร อะไรไอ้สองตัวอะไรอะไรมันคืออะไรสองตัว
แม่งตบกูบินเลยเหี้ย
เฮ้ยใครนอนอยู่อ่ะ
ใครเข้ามาวะ ตายครับผม เร็วๆ
เร็วฮอฮอ
เดี๋ยวอันนี้
เบอร์นิ่งฮอ
เราขึ้นฮอเสร็จปุ๊บมันจะให้เราไปอีกด่านหนึ่งนะครับ
Proceed to the helicopter.
บานด่านบอสนั่นเองครับผม
ใช่
มันก็คือด่านเครื่องบิน ใช่ป่าวะ
เฮลิคอปเตอร์เอ้ยเหี้ยด่านรถถังสัตว์
ฮะ
ด่านรถถัง
ด่านในป่า
รถถังรถถังรถถัง
เออเอากระเด็น
นี่วิธีการขึ้นฮอแบบเท่ๆขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
จะโดนแบนอีกเหรอ
โอ้ แม่งพูด นี่ ดิ
เออ
เฮ้ยเพื่อนล้มเปล่าวะ
ไปวะ Come on come on come on come on
Come on come on นี่เขาทำได้เหมือนกัน นี่
แบงกระสุน
You did well, soldiers, but we're not done yet.
ตะแม นก็ เกา
Stand by for new orders.
นั่นเรื่อยๆให้หน่อยนั่นเรื่อยๆให้หน่อย โอเคแล้วเต็มละ
ไม่ต้องรีแล้ว
เออเต็มให้ละ อุลตร้าแมนก็เกา
ต่อไปกระดานรถถังนะครับ
รถถัง ตายด้วย
โอ้ยิงแย่งกูอีก
บ้านกูที่เปิดไป
วู้
This AAA has been reassigned to our core task force.
อ๋อ
I need you to escort this vehicle through the forest.
พี่หาอะไรไม่ความมันไม่เจอว่ะ
ฮะ
โอ้ยรถถังนี่มันมาไงวะพี่ไม่เคยเห็นเลย
นะ
นี่คันนี้ใครเขียวเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมพี่ไม่เคยเห็นเลยที่เลยตอนที่แล้วไปเปิดนัดไปเปิดรถถังเลยนัดไปเปิดรถถัง
ไหนวะ
รถถังอะไปเปิดเลย
ต้องให้คนหล่อเปิดให้
ฝรั่งใช่ไหม รอรถถังมาก่อน
โอ้ยกินน้ำก่อน
อยากกินเลยครับผม
เฮ้ยใครยิงรถถังแล้ววะอ๋อตัวอะไรอ่ะตัวรถตัวน้ำมันเยีย
เออ
ถ้ารถถังเหยียบกูเนี่ยมันเป็นไงบ้างวะ
ก็คงจะตายนะลองไหม
โอ้ยใครยิง
โอ้ยจะตายฮะ นัดขอยาหน่อยนะขอยาหน่อยขอยาหน่อยขอยาหน่อย
แล้วพี่อยู่ไหนอ่ะ
เร็วๆดิจะตายห่านะ เร็วๆโอเคเต็มไอ้ที่นั่นเมื่อกี้ไม่กลัวอะไรไม่รู้เลือดไม่เหลือแค่นิดเดียวอ่ะแบบโอ้โห
โดนอะไร โคตรอยากจะร้องไห้
อยู่กับแม
น้ำมันหมดเลยอ้าวไปทางผิดนี่หว่าโอ้
่ เรา หรือว่าเมื่อกี้กูโดนรถถังชนไว้เฮีย
เอา
ไม่มีสิทธิ์เป็นไปได้
ว่าโดน RPG มากกว่านะ
ตัวพีจีมันไม่น่ายศเดียวขนาดนั้นปะวะ thank you ยิงกูทำไมเนี่ย
เออตาย
นั่นไม่ยังเถื่อนเอาปืนตบเขาเนี่ย อยู่กับแม่ต้องกาว โอ้ยจูครับผม
อ๋อเขา โอเคฮิวให้เรียบร้อยแล้ว ยิงเลยยิงเพื่อนกูทำไมเพื่อนมีประโยชน์กว่า
โอ้ติดบั๊กไอ้เหี้ย
ติดรถเหรอ
แข่งก็2 ทีตายเฮียยังโหดเลย
อ้าวใครยิงใครมันโดกูไปอ่ะ
พอย checkpoint checkpoint โอ้ย
Restoration and revival complete.
เปิดมามันก็โดนอะไรแล้ว
RPG ครับผม
<laughs> เฮ้ยเออ
ตาย โอเค
โอ้โหโดนลูกโม่เฮ้ยพี่มาให้ผม
ตาย
Enemy tank ahead.
ยิวมา
Get off the road.
ก็ตายเอาหรอกนะอยู่ตัวเองก่อนเปล่า โอ้มึงตายแล้วไม่ใช่เหรอเกิดมาได้ไงไอ้สัตว์โอ้ยหน้ามืด
มานี่
หน้ามืด รีเกาะรีเกาะก่อนรีเกาะรีเกาะโอ้โหแม่งเอ้ย
Enemy tank ahead. Get off the road.
ว้าว กดตัวอีปืน
อ๋อโอ้ยตัวอะไรอ่ะ นัดชุบชีวิตนัดชุบชีวิตนัดชุบชีวิต นัดมาชุบนัดเร็ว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 
<laughs> หาเรื่องนี่หว่า
โดนระเบิดตัวเองตายเหี้ยอ้อยอ้อย
มาแล้วเรียแล้ว
โอ้ยโอ้ยรีหน่อยนัดรีหน่อยรีเรื่อยหน่อยรีเรื่อยหน่อย รีเรื่อยหน่อยรีเรื่อยหน่อยรีเรื่อยหน่อย
ดีเรื่อย
รีเลือดรีเลือดอยู่ไหนเนี่ย
กูเลียแล้วอ่ะ
ตบแม่งเลยสัตว์เอ้ย
โอ้รอรถถังไว้ก่อนเลย
ระเบิดไม่แตกคามือเหี้ย
หาเรื่องนี่หว่า ระวังนะเว้ยมันเล็งอยู่
ไม่ตายว่ะ
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตาย ตาย โอ้ไม่ทำไมกูไม่ยิงไม่โดนอีกแล้วเนี่ย
แต่บอกว่าสไนอย่าตายนะ
ก็ยังไม่ตายแค่แบบอาการโคม่า
อุ้ย ใครทำอะไรกูฮะ
จบแล้วสัตว์จบแล้วโอ้ยโอ้ยอีกแล้วไอ้ที่รถถังยิงอะไรหนาเนี่ย
เออ เฮ้ยจำพี่ตามทันอ่ะ
I can down I can down
พี่อยู่ไหนอ่ะ
ข้างหน้าเนี่ย
ไหนวะ
sniper ขายโหดเนี่ย
มันจะไปไหนจะเพิ่มเลือดให้
เลือดเต็มต้องเพิ่ม
เลือดเต็มเหรอ
เออ โอ้ย sniper sniper เลยกันแล้ว
ฮัลโหล เอออ้าว
เกือบตาย
แย่ง
โอ้ยตะแมงต้องเตา
ตบตบ
ตบให้ตบไม่ยิงไม่ยิง บ้านนี้
เออ บนหลังคาบ้านใครอ่ะ
ลบรถถังลบดิไอ้ข้างหลังเกะกะเหี้ย
อุ้ย
Checkpoint.
ผิด
Restoration and revival complete.
ผิด ผิดผิด โอ้ยโอ้ย RPG
เฮ้ยหลังอ่ะพ้องมา
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไอ้นี่ก็หาเรื่องจังเนาะ
sniper เหี้ย
โอ้ยกระเด็น หลังอ่ะหลังอ่ะ
เดี๋ยวขอเก็บ sniper ก่อน
โอ้ยโดนรถถังเหยียบเหยียบหัว
โอ้ยมันถังชนกูไอ้เหี้ย
พี่อยู่ไหน
ตาย
ไปไหนอยู่ดิ เออ ฮะ
โอ้ยลงมาแน่ โอ้ย
ครับ นี่ไงจะออกแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยหน้าจอดำ
Proceed to the helicopter.
โอ้ยกระเด็นเลยเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยถึงงอแล้วเนี่ย
โอ้ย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  เกือบ เกือบแล้วเกือบแล้ว
Good job, soldier. The task force now has air support.
โอ้โห โดนเต็มหน้ากูเลย
Let's get moving. Chopper's waiting.
โอ้ยโอ้ยหน้าจอดำ
ยิงไม่โดน
มาแล้วจ้า เล่นรอบนี้ก็นอนละ
ครับไป
ค่อยเจอกัน part 2บ๊ายบาย
พาสามเถอะบ้าเอ้ย
เออค่อยเจอ part 3
โอ๊ยโอ๊ย โอ้ยล้มเลยเฮีย โอ๊ยกูหน้ามืดกูหน้ามืดเกือบตาย
มันยิงอะไรต่อ
ป้อมอ่ะไอ้เหี้ยไม่ยิงป้อมยิงเอาไม่ใช่ป้อมแล้วยิงกูกูต้องตาย นี่ไง ใครล้มวะไอ้เหี้ย
มาง่วงอะไรตอนนี้
ขึ้นแล้ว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 
โอ้ย
อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับผม ถ้าชอบ
โอเคครับไปเจอกัน
แชร์นะครับ
part 3ครับ บ๊ายบาย
ครับผมบ๊ายบาย